ไทยทีวีสีช่องสาม ร่วมกับ Honey and Friend Entertainment บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน พริกไทยตราผึ้งหลวง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
เพราะเมืองไทยน่าเที่ยว ผมก็เลยจะพาทุกคนออกไปเที่ยว ไปเรียนรู้วัฒนธรรม สัมผัสวิถีชีวิต และใกล้ชิดธรรมชาติของชาวผู้ไทย ชุมชนบ้านภู อำเภอหนองสูง จังหวัดมุกดาหาร มาเด้อ มาเที่ยวกันเด้อ มาแล้วเด้อ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องจร
พี่อูสวัสดีค่ะ
ิง ทันเนาะ
ทันค่ะค่ะพี่อูวันนี้พี่อูมาที่ชุมชนบ้านภูของเราพอดี
ครับ
หนูพาพี่น้องชาวบ้านภูค่ะมาต้อนรับพี่อูเลยค่ะ
นี่มาทั้งหมู่บ้านเลยเหรอ
ใช่ค่ะพี่อู
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห น่ารักมาก
ค่ะใช่ค่ะพี่อูค่ะวันนี้พี่อูมาที่ชุมชนของเรา
ครับ ครับ
เราอยากให้พี่อูรับน้ำใจจากพวกเราก่อนค่ะชมการแสดงค่ะพี่อู
อุ๊ย การแสดงเหรอครับ
ใช่ค่ะการแสดงของพวกเราค่ะค่ะวันนี้หนูจัดโปรแกรม one day trip ให้พี่อูเลยค่ะแบบจัดเต็มเลย ชุมชนบ้านภูของเรานะคะเป็นชนเผ่าภูไทยค่ะย้ายมาจากฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงค่ะพี่อูค่ะเมื่อปีพศ สองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ค่ะหรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีผ่านมาแล้วค่ะชุมชนบ้านภูของเรานะคะเป็นชุมชนที่โดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมค่ะแล้วก็ภาษาพูดการแต่งกายอาหารการกินแล้วก็มีมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายค่ะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า นะคะก็ได้รับการยกย่องค่ะเป็นชุมชนบ้านภูค่ะเป็นชุมชนที่เศรษฐกิจพอเพียงระดับจังหวัดค่ะเป็นระดับต้นแบบของกลุ่มจังหวัดแล้วก็ระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือด้วยค่ะได้รับโล่รางวัลนะคะพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาค่ะเป็นเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุขค่ะแล้วก็เริ่มเปิดหมู่บ้านต้อนรับคณะศึกษาดูงานแล้วก็ศึกษาที่มาดูงานท่องเที่ยวค่ะ
ทุกคนครับตอนนี้ผมกับน้องจีนเนี่ยอยู่ที่วัดศรีนันทารามนะครับน้องจีนพี่อยากถามว่าวัดเนี่ยครับมีความสำคัญแล้วก็ผูกพันยังไงกับชุมชนบ้างครับ
ค่ะวัดศรีนันทารามของเรานะคะเป็นวัดเพียงแห่งเดียวของชุมชนเราเลยค่ะพี่อู
แห่งเดียวเองเหรอ
ใช่ค่ะมีวัดเพียงแห่งเดียวแล้วก็เป็นศูนย์ยึดเหนี่ยวจิตใจของชุมชนเราเลยค่ะใช่ค่ะพี่อูแล้วก็ถ้ามีกิจกรรมหรือว่าประชุมหรือว่าจะเป็น
ครับ ครับ
ประเพณีต่างๆก็จะมาจัดที่นี่หมดเลยค่ะพี่อู
อย่าบอกจัดที่นี้หมดเลยเหรอ โอ้โหอืม
ใช่ค่ะ แล้วก็จะมีสถาปัตยกรรมค่ะพี่อู
อืม
ก็คือจะเป็นสิมของเราค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะพี่อูแล้วก็ส่วนในวันพระเนี่ยค่ะก็จะมีชาวบ้านค่ะที่จะมานำภูหมักเบงหรือว่าขันหมักเบงค่ะพี่อูมาถวายที่สิมค่ะสิมเก่าค่ะพี่อูหรือว่าอุโบสถค่ะ
อ๋อ ครับ มีสิมเก่าด้วย
ใช่ค่ะสิมที่นี่นะคะมีอายุหนึ่งร้อยปีแล้วค่ะพี่อูจะเป็นสถาปัตยกรรมร่วมสมัยค่ะของไทยเวียดนามสิมเก่าหลังนี้นะคะก็เพิ่งมาบูรณะค่ะเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ค่ะ
แล้วเวลาชาวบ้านมาเนี่ยเขาเอาอะไรมาบูชาถวายพระครับ
ก็จะเป็นภูหมักเบงหรือว่าขันหมักเบงนี่ค่ะพี่อู
ภูหมากเบง
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับที่เรียกว่าขันหมากเบง
ใช่ค่ะพี่อูใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเครื่องไหว้สักการะพระเจ้าใหญ่ค่ะในสิม
อืม ข้างในสิอ๋อทำด้วยอะไรบ้างอะครับ
ใช่ค่ะ เป็นใบตองค่ะพี่อูค่ะ
ใบตองแล้วดอก
ดอกพุธค่ะ
ดอกพุธ
เอาลองทำกันเลยพี่อู
ลองทำให้พี่ทำด้วยโอ้โหอ่าลองดูลองดูครับ
ค่ะใช่พี่ทำด้วย ค่ะโอเคค่ะลองดูเลย
แล้วก็ทำเรื่อยๆเรื่อยๆเป็นกลีบแล้วก็ค่อยมารวมตัวกันควรจะ เป็นไม้กลัดแล้วก็ควรจะเป็นใบตองแล้วก็ดอกพุธ จะจะคือวัฒนธรรมเก่าแก่ของเรา แล้วส่วนใหญ่ต้องทำกี่ชุดอะครับสอง
คู่ค่ะ ก็เป็นคู่
ทำเป็นคู่ ระหว่างที่ผมขอพรหลวงพ่อใหญ่ซึ่งเป็นที่ศรัทธามากๆของชาวบ้านภู สิ่งที่ดูงดงามแปลกตาเห็นจะเป็นพุทธลักษณะขององค์หลวงพ่อใหญ่ที่ต่างจากพระประธานทั่วๆไปครับ ท่านเป็นพระประธานที่ทำจากดินจีหรือดินเผา อายุหนึ่งร้อยปีที่เกิดจากการร่วมแรงร่วมใจกันจากฝีมือการสร้างของชาวบ้านล้วนๆเลยล่ะครับ
ร่วมเดินทางละไมไปกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
จุดนี้คืออีกหนึ่งกิจกรรมเหรอครับ
ใช่ค่ะพี่อู๋อันนี้คือเอ่อกิจกรรมโรงโขงเข็นฝ้ายค่ะของชุมชนบ้านภูเราค่ะ
อืม ครับอะไรนะ
โรงโขงเข็นฝ้ายค่ะ
โลงโคงเข็นฝ้าย
ใช่ค่ะ
ทำกันช่วงไหนครับ
ช่วงที่
ดอกฝ้ายออกช่วงหน้าหนาวๆเนี่ยครับ
ช่วงหน้าหนาวเออ
หน้าหนาวค่ะ
อ๋อ
ช่วงหน้าหนาว
เพราะว่าเราต้องทอแล้วก็ทำเสื้อ
ทอเพื่อใส่เสื้อใส่นี่คือภูมิปัญญาเก่าแก่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้โห การทำด้วยมือแบบนี้ กว่าจะได้เส้นด้ายไม่ง่ายเลยนะครับ กิจกรรมเนี้ยทำให้ผมได้รู้ว่าการทำอะไรด้วยมือมันมีคุณค่า แล้วก็ได้รู้วัฒนธรรมอีกอย่างคือ สาวผู้ไทยบ้านไหนที่เริ่มทอฝ้ายเป็นก็แสดงว่าเข้าสู่วัยสาวแล้ว แต่ถ้าใครทอฝ้ายไม่เป็นแล้วก็สาวผู้นั้นอาจเป็นคนเกียจคร้านก็ได้นะครับ
ที่คุณยายคุณยายทำเนี่ยค่ะสมัยก่อนจะมีเอ่อบ้านหนึ่งทำแล้วก็ไปรวมตัวกันทำแล้วก็มีเอ่อหนุ่มๆเนี่ยค่ะ
ครับ
ใช่ใช่ไหมคะคุณยาย
ใช่
หนุ่มๆหนุ่มๆเนาะมามาเป่าแคนใช่ไหม
มีผู้ชายทำด้วยครับ เอาเป่าแคนเหรอเ
ลำก็มาใช่
ก่อไฟ
ป่าแคนให้
แมนยี่บอกก่อไฟ
หน้าหน้าหนาวแล้วเฮาก็ก่อไฟดังไฟแล้วก็ลง
เออก่อไฟ
ไปขีนไฟอีไฟกลางคืน
เออ
กลางคืนนะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แบบพากันจีบ
อ๋อ
นะ ผู้บ่าวก็มาจีบ
มาจีบเนี่ยครับอ๋อตอนยุคของคุณแม่ใช่ไหมครับ
แมน ใช่ค่ะยุคนี้
เขาจีบยังไงอะครับ
มาจีบแล้วเริ่มเป่าแคนบอก
ทำไมเขินนะครับทำไมเขินนะครับ
เป่าปีเป่าแคนมา
เป่าปีเป่าแคนนะ
เออ
มาดินสาวแล้ว
ครับ เหรอแล้วแม่ก็เขินเหรอ
เออ ใช่ค่ะ
อืม
เออ
น้องจีบหมดเลยเหรอ
ใช่ค่ะต้องสมัยก่อนต้องทำอันนี้เป็นต้องทำเป็นก่อน
คุณยาย ต้องทำเป็นก่อนเหรอถึงออกเรือนได้เหรอ
ถึงจะได้ ออกเรือนได้ใช่ค่ะ
เออเออเออ
ค่ะเฮา
นี่พี่เป็นยุคใหม่นะแล้วเป็นเด็ก
อ่า
ใช่ไหม อย่างนี้ใช่ไหมที่เขาจีบไปแล้วแม่
โอ้
ใช่
อย่างนี้เหรอ แล้วแม่ก็หัวเราะ แล้วยายต้องโยกไหมตอนเขาโดนจีบอะโยกปะ แล้วตบมือไหมตบมือตบมือตบมืออะตบ
กระโยกตาม กระโยกตามอื้อผ้านี่ละ
เออ เออ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวพลาดไม่ได้เลยนั่นก็คืออาหารการกินของชาวผู้ไทยที่บ้านภูครับมีอะไรบ้างครับน้องจีน
ค่ะ ค่ะอย่างแรกเลยค่ะ signature ค่ะก็คืออ่าแกงไก่ใส่หวายค่ะพี่อู
แกงไก่โอ้โหหวายหากินยากนะ
ใช่ค่ะแกงไก่ใส่หวายค่ะ
อ๋อครับแล้วอะไรต่อครับ
ต่อไปค่ะเป็นลาบหมูค่ะ
ลาบหมู
ลาบหมูอันนี้อร่อยมากค่ะ
เหรอ
อร่อยมากหนูชอบมากค่ะ <laughs> อร่อยค่ะอันนี้เป็นส้มตำค่ะ
อ๋อ confirm แล้ว ครับ ครับ
ส้มตำอันนี้ชอบจัดจ้านค่ะ
จัดจาน
แล้วก็เป็นผักตามฤดูกาลค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะและนี่เป็นหอยค่ะหอยเกล็ดค่ะ
อืม
หาตามภูเขาค่ะใช่หอยเกล็ดแล้วก็
ครับ ตามภูเขา
ใช่ค่ะ
จิ้มกับอะไรครับนี่
แจ่วส้ม
โอ้ย ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็
แป๊บแป๊บไข่เจียวที่ไหนก็มีมันมันต่างอย่าบอกนี่คืออาหารอยากแนะนำเลยเหรอ
อันนี้คือไข่เจียวไว้กินกับส้มตำกินกับเนี่ยค่ะ ก็
ไข่เจียวที่ไหนก็มี
ก็ที่นี่มันอร่อยค่ะกินด้วยกันแล้วอร่อย
อ๋อต้องกินด้วยกันถึงอร่อย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะกินด้วยกันถึงจะอร่อย
อ๋อแล้วก็พวกเครื่องเคียงข้าวเหนียวอย่างนี้นะ
ใช่ค่ะข้าวเหนียวเป็นข้าวเหนียวอีกโปรแกรมหนึ่งค่ะถ้ามาโปรแกรมเต็มอาจจะได้กินเป็นแกงกระบังค่ะพี่อู
กระบั้งคืออะไรอ่ะ
แกงกระบังคือแกงที่แกงใส่ไม้ไผ่ค่ะแล้วก็เอาไปเผาใช่ค่ะไม้ไผ่
ไม้ไผ่เหรอ อ๋อเป็นไม้ไผ่
ไม้ไผ่เลย
แทนภาชนะ
ใช่ค่ะ
อ๋อนี่
ก็คือตามภูเขาเนี่ยค่ะสมัยก่อนก็จะใช้เป็นพอเราไปหาหาของป่าเนี่ยค่ะเราจะใช้เป็น
ครับ
ไม้ไผ่แทนหม้ออย่างเงี้ยค่ะก็คือ
อ๋อ
เป็นแกงทุกอย่างรวมกันใส่ในกระบัง
เอาทุกอย่างใส่ลงไป
ใช่ค่ะ
ต้มผ่านไม้ไผ่เรียกแกงกระบังมีกะทิอะไรไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ไม่มีค่ะ
ไม่มี
ไม่มีจะใส่ทุกอย่างใส่อะไรก็ได้ค่ะให้เป็นแกง
อ๋อเหรอรสชาติอะไรจะนำนำ
ใช่ค่ะ จัดจ้านค่ะอร่อย
ที่นี่คือรสชาติ
จัดจ้าน
จัดจ้าน
ใช่ค่ะ
นำเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อืมเปรี้ยวปากไหมครับลองลองชิมดูก่อนเลย
โอ้ยถ้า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 พี่อู๋มาอีกนะคะหนูจะพาพี่อู๋ไปทำด้วยค่ะแกงกระบังถ้าเป็นโปรแกรมเต็มได้ทำหมดเลยทั้งทำแล้วก็ได้ทานเองด้วย
ครับ อ๋อ แกงหวายใส่ไก่นะครับเราต้องทานหวาย
ใช่ค่ะ
ใส่ไก่นี่หวายใช่ไหม
ใช่ค่ะไว้
อืม
อร่อยไหมคะ
นัว
เห็นไหมคะหนูอร่อย
อืม โอ้ย
อร่อยค่ะ
อร่อยจริงเออ เพลง
อืม
จริงด้วยต้องกินคู่กันนะ balance พอดีเลย
ร่วมเดินทางละไมไปกับพริกไทยตราผึ้งหลวง
เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์ เที่ยวละไม ไทยแลนด์เวิลด์
ร่วมเดินทางละไมไปกับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า เอ เจ อี วี
ค่ะพี่อูด้วยความที่บ้านภูของเรานะคะมีการทอผ้าย้อมผ้าใช้เองค่ะก็วันนี้จะพาพี่อูนะคะไปดูการย้อมผ้าหมักโคลนค่ะ
ครับ ครับ โอ้ย้อมผ้าหมักโคลนเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะพี่อูไปดูกันไหมคะ
ไปดูกันอ๋อเนี่ยครับ
ไปเลยค่ะฝั่งนั้นเลยค่ะ อ่าหนูจะแนะนำนะคะ
ครับ
คนนี้นะคะคือป้าตีค่ะ
สวัสดีครับป้าตรีครับอ๋อแกก็จะอยู่
ดีค่ะ
จุดนี้เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ผมอะ ไปดูผ้าย้อมโคลนมาตั้งเยอะนะ ที่เนี่ยครับแตกต่างและมีเอกลักษณ์ แตกต่างจากที่อื่นยังไงอะครับป้าตรี
ตรงนี้เหรอคะ
อืม
มันมีประวัติมีที่มานะคะ
ครับ
ผ้าหมักโคลนของเมืองหนองสูงจะขึ้นชื่อตรงที่ว่า หนองสูงของเรานี่
ค่ะ
จะมีการปาระเบิด
อ๋ออ่าอ่า
ระเบิดมันลงที่หนองสูงลงต้นน้ำของเราทีนี้
ครับ
ดินที่นี่มันก็เลยเป็นดินที่ ดีเวลามาหมักผ้าแล้วมัน
ระเบิดลงแล้วก็ดินดีเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่มันจะเป็น
อ๋อ
ลักษณะแบบ ทางภูมิศาสตร์นะมันจะให้
อืม
ทาง
ให้สีที่เข้มเหรอครับหรือว่าไง
ใช่ ให้สีเข้มแล้วก็สีจะคงทนแล้วก็นุ่ม
ครับ อ๋อ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะ
ต้องลองดูนะ
ทำใช่
แล้วก็ใช้หินในการมัดเข้าไปครับเป็นลวดลายอะครับ
ลวดลายมันคือเราเราจะใช้หินถ้าใช้ตัวอย่างอื่นใช่ไหมถ้าเป็นพลาสติกมันก็จะเปื่อย
อ๋อ
เราใช้หินแบบธรรมชาติที่สุดเลยใช่
นี่นะธรรมชาติเลยเนาะปตีเนาะอ๋อ
ค่ะ
ครับ
อ่ะลองมัดดูค่ะค่ะลองมัดดู
อ่ะลองดูนะครับลองดู การย้อมผ้าแบบ จี ไอ ได้ไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ที่นี่เป็นจี
เออ
ไอ ค่ะคือเขารับรองแล้วจดมาตรฐาน
จี ไอ ใช่ไหมครับ
จี ไอ แล้วค่ะแล้วค่ะ
จดลิขสิทธิ์เรียบร้อย
ลิขสิทธิ์เรียบร้อยแล้วค่ะ
ผ้าย้อมหมักโคลนบ้านภูเนี่ยนะครับเขามีเอกลักษณ์และมีชื่อเสียงมากๆจนสามารถต่อยอดออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ชุมชนมากมาย และได้รับรางวัลสินค้าผลิตภัณฑ์โอท็อปขึ้นชื่อของมุกดาหารด้วยครับ
วางตรงนี้ก่อนให้มันสะเด็ดน้ำ
ให้มันสะดุดน้ำก่อนนะครับ
เดี๋ยวเราเอาลงน้ำ กะมันเข้าเนื้อแล้วทีนี้ก็มาลงตัวนี้กันนี่
อ๋อ ไม่ต้องเสด็จไม่ไม่ต้องเสด็จนะเนาะอ๋อเสด็จหน่อย
ลงน้ำ เสด็จเสด็จหน่อยนึง
เสด็จโคลนนะ
พอเรามาลงน้ำด่างเราจะแกะตัวนี้นะเป็นลวดลาย สวยไหมเห็นไหมฝีมือ
อืม
<laughs> หอมไหม
โอ้หอม
เห็นไหมไม่ต้องใช้ผ้านุ่ม
หอมจริงด้วย อืม
ไม่ต้องใช้ผ้านุ่มมันก็หอมกลิ่นดิน
เออ แล้วก็นุ่มด้วย
ดิน
อันนี้คือสำเร็จแล้วใช่ไหมครับนี่คือพร้อมจำหน่ายเลย
ค่ะ ใช่
อืม ถ้าพูดถึงสินค้าและผลิตภัณฑ์ที่บ้านภูมีเหมือนกันใช่ไหมครับ
มีค่ะพี่อูอยู่ตรงหน้าพี่อูเลยค่ะ
อืม ด้านนี้หมดเลยนะมีลวดลายต่างๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะนั่นคือเสื้อ
มีอะไรบ้างครับเด่นๆของที่นี่
เด่นๆเลยจะเป็นผ้าสิ้นค่ะ
ผ้าสิ้นนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าค่ะ
ผ้าขาวม้า ก็จะมีหลายลวดลาย
หลายลวดลายค่ะ
ที่เราชอบ
อันนี้ก็เป็นผ้าขาวม้าเหมือนกันใช่เมื่อกี้
ผ้าขาวม้าเหมือนกันก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
ใช่ค่ะ
อ๋อเขาจะมีแพ็กเกจด้วยนะครับ
ผลิตภัณฑ์บ้านภูจากผลิตภัณฑ์อันนี้แล้วเรายังมีผลิตภัณฑ์จากธรรมชาติด้วยค่ะพี่อูเป็นนี่ค่ะสบู่ค่ะ
ครับ อ๋อเนี่ย ออร์แกนิกเลยนะครับ
ใช่ออร์แกนิกค่ะ
มีอะไรบ้างเอ่ย
อันนี้เป็นครีมมะขามพอกค่ะ
พอกขาวนะครับ
พอกใช่ค่ะพอกขาว
ถ้าเราอยากขาวแล้วก็พอกไปเลยอืม
พอกเลยค่ะใช่
แล้วก็ขัดออกล้างออก
ใช่ค่ะโอเค
แล้วนี่ก็เป็นพวกสบู่
ใช่ค่ะนี่สบู่
ฟ้าทลายโจร
ใช่
สรรพคุณอ๋อช่วยเรื่องดับกลิ่น
เรากินตัว
ร่างกายอ๋อ
ใช่ค่ะ อันนี้เป็นฟักข้าวค่ะ
หอมนะ ฟักข้าว อันนี้ช่วยอะไร
อันนี้ช่วย
เรื่องผิวนะอ๋อผิวแต่งตึง
ใช่ค่ะผิว ใช่ค่ะ
แบบนี้อีกแล้วครับแต่พี่แต่พี่ต้องใช้อันนี้ต้องใช้
<laughs> ค่ะอันนี้
อ่าแล้วนี่คือ
อันนี้เป็นมะขาม
มะขามน้ำผึ้งนะครับทุกอย่างคือทำออร์แกนิกทำในชุมชนอย่างเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้ก็เป็นแพ็กเกจเขานะ
อันนี้ก็ อ๋อสครับผิวสบู่เหมือนกันฟักข้าว
อ่าเป็นสบู่สครับ
อันนี้เป็นไพล
อันนี้อะไรครับน้ำมันน้ำมันไพล
น้ำมันไพล ไพล
เสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องนุ่งห่มแล้วก็ ผิวสวยแล้ว
ค่ะ
ห่มผ้าสวยๆโอ้โห
ใช่ค่ะ
อากาศก็ดีนะที่นี่นะครับ
ใช่ค่ะพี่อู
อืมทริปนี้นะครับที่ชุมชนบ้านภูพี่อูจะบอกว่ามันเต็มไปด้วยเสน่ห์แล้วก็มีวิถีชาติพันธุ์ที่มีความน่ารักแล้วก็มีเอกลักษณ์มากๆเลยล่ะครับ ต้องขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยมากๆเลยนะครับที่ทำให้พบกับความสุขทันทีที่เมืองน่าเที่ยวแบบนี้ น้องจีนจ๋าในฐานะที่เราเป็นคนในชุมชนเชิญชวนนักท่องเที่ยวหน่อยครับ
ค่ะค่ะก็อยากจะฝากเชิญชวนนักท่องเที่ยวทุกคนนะคะมาเที่ยวชุมชนบ้านภูของเราได้นะคะค่ะโปรแกรมนะคะก็จะมีทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็นเลยค่ะก็ตอนเช้าก็จะเป็นศึกษาดูงานค่ะ
อืม ครับ
ทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะใช่ค่ะส่วนตอนเย็นนะคะก็จะมีการแสดงแล้วก็กินพาแรงค่ะก็คือขันโตกค่ะพี่ค่ะแล้วก็จะมีโฮมสเตย์ค่ะเป็นที่พักของพวกเราด้วยค่ะ
อืม อืม โอ้ยน่าเที่ยวมากๆเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะแล้วก็อยากจะฝากเพจนะคะศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านภูนะคะให้ไปติดตามด้วยกันนะคะ
ครับรู้แบบนี้อย่าลืมชวนคนที่คุณรักออกมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ
วันนี้จบทริปแล้วครับผมกับน้องจีน ต้องขอลาไปก่อน
ค่ะ
อย่าลืมครับ
มาดีเจอเมื่อขึ้นฮอดบ้านภูเด้อจ้า
มุกดาหารเมืองน่าเที่ยวครับ